สรุปผลงานคลองสอง ได้กุ้ง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ใส่แล้วเปิดเบิ่งดูฮะ นี่ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง เจ้า สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ยามเช้ายามสวยครับ วันอาทิตย์วันพักผ่อนเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตครับ ตามวิถีชีวิต นี่ครับ นัดกันมากินข้าวป่าครับ หากุ้งหาปลาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ หากุ้งหาปลามื้อนี้ นี่ครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ หาอยู่หากิน กินข้าวป่ามื้อนี้ นี่มาสองคันเนาะครับเนาะ นี่คันหนึ่งอยู่ทางหลังเลยครับเด้อ สบายดี สวัสดีไปทุกหม่องทุกบ่อน พี่ๆ น้าๆ สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมพร้อมๆ กันครับ ไป ว้าว มีฝูงงัวมานำครับ ป๊าดโถ เต็ม นี่ครับ หาปูหาปลาครับ หาปูหาปลา มาฮอดคลองเรียบร้อยแล้วครับ มาฮอดคลองแล้ว ได้บ่ได้เฮาก็ไปรับชมพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่
เซียนหาปลา
เซียนหาปลานี่
เซียนเมามานำกัน
เอากุ้งขึ้นมาก้อยก่อน ไปได้หิวเข่าวเด้ บ่ทันได้กินข้าว
เตรียมมาแล้ว
นี่ครับ มาสองคันเด้อครับเด้อ นี่ป้า งัวเขาเจ้าคือหลายเลยครับ งัวหลายอีหลีนี่ หาอยู่หากินแบบวิถีชนบทเนาะครับเนาะ หากินตามเขื่อนตามคลอง สาบ้านเฮากันเนาะครับเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย หากินแบบ เอาง่ายๆ ว่าลดค่าใช้จ่ายครับ ข้าวยากหมากแพงเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปแบบวิถีชีวิต ภูมิปัญญาของคนเฮาเนาะครับเนาะ แล้วแต่วิถีว่าไผสิเฮ็ดแนวใด หาอยู่หากินแนวใด นี่ครับ ในหัวก็เอาแหลงเลยเด้อครับเด้อ แหลงก่อนเพิ่นว่า นี่ครับ เนี่ย พาเอฟซีหรือว่าพี่ๆ น้าๆ มาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้ายามสวยเนาะครับเนาะ วันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่า ว้า คือเอาลงหม่องหนาแท้ในหัว
ก็เบิ่งนี่แหละ มีปลาบ่ซื่อ บาทหนึ่งนะ
นี่ครับ อันนี้ก็คือหนึ่งวิถีชีวิตเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินแบบชนบท แบบชนบท แบบว่าหากินตามเขื่อนตามคลอง ตามวิถีชีวิตของคน
แรงงาน
โอ้ ของแรงงานเนาะครับเนาะ แรงงาน ถ้าสิให้
คลองตัวนั้นน้ำแห้งนะหนู
แม่น
คลองโตเฮาไปตัก ไปเอาปีที่แล้วก็ ที่ว่าเมมาปีที่แล้ว
โอ้
เขาปิดน้ำ
ถ้าว่าสิให้ลงตลาดก็มันบ่มีเงิน ค่าใช้จ่ายมันแพงเนาะ ค่าครองชีพสูง ต้องหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ นี่ นายหัวลงมือเองมื้อนี้ เดี๋ยวขอถ่ายก่อนเด้อ ยังบ่ทันได้ลงนำได้ เดี๋ยวขอถ่ายก่อน หาช็อตสวยๆ ก่อนให้เอฟซีเบิ่ง
เห็นปลาตามประตูอยู่
ได้บ่ได้เฮาก็สิมาชมพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวย่างมาหานายหัว โทรศัพท์เริ่มฮ้อนแล้วเด้ มันตากแดดหลาย
ระเบิดใส่
ระเบิดใส่ ว่าแต่อยากให้เอฟซีเบิ่ง นี่ครับ นี่ก็ได้มากิน โอ้ย นายหัว โอ้ย ปลาโดใหญ่ คักอีหลีนี่ อ๋อ ขึ้นมา อุ้ย ขึ้นคักอีหลีนี่ อ้าย หมานแล้วทั้งน่ะ ปลากา ปลากาใหญ่เด้อฮะ แม่ปลากาเด้อฮะ แม่นบ่ อ๋อ 7 เซน เอามาเอาปลาโดนี่ 7 เซนฮะ ชะโดนี่ นี่หมานแล้วครับ หมานแล้ว หมานแล้วนี่ โอ้ สองแต้ม สองแต้ม ปลากาใหญ่ ปลาตัว นี่ โอ้ สุดยอด แหม ปลากาใหญ่นี่ เนี่ย
โอ้ มาแล้ว
ปลาโดใหญ่ขึ้นนี่ เป็นไงในหัว ตำอยู่บ่ ตำปลาขาวน้อยในหัววะ หมุนเอาปลาโดใหญ่ขึ้นมาเบิ่ง อ๋อ พัดแต่ซื้อมาเพิ่นว่า นี่ อันนี้ปลากาใหญ่เด้อ นี่เด้อ อ๋อ ใหญ่เกือบส่ำปลานิลเนาะ ถือ 7 เซนเด้อนี่ 7 เซน
โอ้ ปลาโดอยู่นี่
ไป เฮาสิพาไปเบิ่งทีมงานตักกุ้งเนาะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆ กันเด้อ เอาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ ตอนนี้กำลังเตรียมการนะครับเด้อ เตรียมการที่จะลงเนาะครับเนาะ เตรียมแหหรือว่าเตรียมมอง ก็จะมีแยงนำ นี่ก็ให้เป็นวันหยุดที่สดใสครับ วันหยุดที่สดใส หาอยู่หากิน อันนี้มาคลองสองนะครับเด้อ อันนี้คลองสองเนาะ คลองสอง หลังจากคลองแรก คลองแรกผ่านเนาะครับเนาะ คลองแรกพอได้แต่อยู่แต่กิน คือน้ำหลายครับ น้ำหลาย กับถามว่าได้บ่ก็พอได้กินเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ นี่ นี่บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ นี่มาหลายคนนะครับ มาหลายคน สามสี่ครัวเนาะครับเนาะ
อยากรู้ค่ะ ทำไมน้าบ่าวชอบลงคลิป
ลงให้ FC ดูไง เนี่ย โอ้ ได้แล้วครับ ได้ปลาขี้ขมหรือว่าปลาขาวเนาะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กิน น่าสิได้กินคลองนี้แหละครับ เพราะว่าคลองนี้เราเคยหาประจำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิได้ลง เตรียมการก่อนครับ เตรียมการก่อน
โอ้ วานปลานิลช่วงน้ำเด้อ คักเลย
ติดดีขนาด
เออ ติดดี
อันนี้ 7 เซนเด้ 7 เซนเด้ โอ้ สิไปเก็บปลานำพ่อวะฮะ โอ้ สิไปสางแหนำพ่อได้หั่นน่ะ
ก็บอกเลย
เนี่ย ปลาขาว
ปลาขาวนี่ มาใส่ก็บ่เก็บได้ก็ได้
ทอดเนาะ
เอ้ย เอาไปใส่อะไรเนี่ย ใส่มาพี่ ที่มันอะไรชนนี่ก็ดีนะ
โอ้ ผ่อนคลาย วันผ่อนคลาย วันหยุดบ่ได้เฮ็ดงาน ผ่อนคลายมื้อนี้
เสียเวลา
มันเสียเวลา <laughs> ຈ້າ ກໍຈະໄດ້ດຶງໄວ້.
ຮະ?
แหใหญ่มากๆ เลยค่ะ
แหใหญ่มากๆ เลย
เมื่อกี้เห็นปลาบูด้วย พี่เคยเห็นปลาบูนำ
ນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ມັນໃຊ້ 5 ເຊັນ 6 ເຊັນ 7 7 ມາແຕ່ຫ້ອງບໍ່ນີ້ ເຫຼືອໜ້ອຍດຽວນັ້ນເນາະ.
ຍົກໂປ້ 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 ໂປ້.
ครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ໂອ້ ເຫຍື່ອມັນເນາະ.
มาดูนี่ มาดูนี่ นี่เมลอนค่ะ เมลอน อันนี้แหค่ะ เมลอนไม่อยากเข้า
สรุปผลงานคลองสอง ได้กุ้ง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ໃສ່ແລ້ວເປີດເບິ່ງດູຫະ ນີ້ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ນີ້ ອັນນັ້ນເບິ່ງນີ້ ຊາວຂຶ້ນເບິ່ງດູ ຊາວຂຶ້ນເບິ່ງດູ ຈວດ ກ້ອຍກຸ້ງ ກ້ອຍກຸ້ງເດີ ກ້ອຍກຸ້ງເດີ ຂຶ້ນມາແລ້ວ ພັກບ່າຍ ພັກບ່າຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນລົງໃໝ່ນີ້ ມົດແດງ ມົດແດງ.
ແດງ.
ໂອ້ຍ ມົດສົມແລ້ວຄັບ.
ບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດ.
ເຍອະໆ ມາເຍອະໆ ນີ້.
ນີ້ ອັນນີ້ປາ ນີ້ປາ
ปลานิล
ປາສູດ ປາຂີ້ຂົມ ນີ້ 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 ຊົມບັນຍາກາດໄປພ້ອມໆກັນ ນີ້.
ເອົາວ່າໄປຍິງປານີ້ ປາອະໄລມາເຂົາ ໂອ້ ບໍ່ຄ່ອຍມີໂອກາດເປັນໄ
ມັນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາ
ເຂົາ ຂຶ້ນມາປຶບກໍມາເລີຍ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວກໍເມືອເນາະ.
ໃຈເຈົ້າຂອງນະມາ ເສຍເວລາທັງວັນເລີຍ ຢາກ ທ່ານໄປນຳ ຖ້າຈະເອົາເຮືອໄປຂ້າງນອກ ບອກວ່າເອົາເຕົາໄປນຳ ເຕົາໄປນຳ ຊື້ຖ່ານໄປນຳ.
ນີ້
ໃສ່ຢູ່ທາງທະເລເລີຍ.
ສົດ
ໆ ສອບໜຶ່ງເນາະ ເຕົານະ.
ຍ່າງປາ.
39 ໂຕ ໂຕໃສ່ໂລເຄິ່ງ ໂລເຄິ່ງ ແບບນີ້ ນູຫັ້ນຂຶ້ນນີ້ໝົດອະ ມາໄວ້ຫຼັງມັນນີ້ອອກເນາະ.
ໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ຫອຍນຳ ປູປາ ນີ້ ຫຼາຍຄົນໄດ໋ມື້ນີ້ ຫຼາຍຄົນໄດ໋ພຸ້ນ ພຽບ.
เธออย่ากินเถอะ โรยเกลือไป เดี๋ยวเค็ม
ຫຼາຍຢູ່ແລ້ວ ທີ່ໂຮງງານມາເປີດບັນຫາໂຮງງານເນາະ.
ນີ້ ບັນຍາກາດສົດໆເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດສົດໆ ຫາຢູ່ຫາກິນ ມາຄອງສອງໄດ້ຢູ່ກຸ້ງ ຕັກກຸ້ງເນາະ ຕັກກຸ້ງກໍພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ໄດ້ຢູ່ປະມານ 10 ກວ່າໂລ.
ນີ້ ດຽວເຮົາພາກັນກ້ອຍກຸ້ງຢູ່ ດຽວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຊ່ວງບ່າຍ ລົງຫາຕໍ່ແລ້ວ ຫາປູຫາປາກິນແລງໄດ້ບັດນີ້. ອັນນີ້ຄືພັກບ່າຍເນາະ ພັກທ່ຽງ ພັກບ່າຍ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ພັກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ເອົາບໍ່ລູກ ຄົນລົດ.
ນີ້ບັນຍາກາດສົດໆເລີຍນີ້.
ໂອ້ຍ ປະເທດພະມ້າກໍຍັງມີຈັງຫວັດຍ່າງກຸ້ງເນາະ.
ໂອ້ຍ ນີ້ຍ່າງປາ.
ບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດໄປຊື້ແຕງໂມເນາະ.
ຄອງນັ້ນເດ້.
ແຕງໂມເຕັມ. ໂອ້ຍ ນີ້ອອກໄປນີ້ກໍມີດອກແຕງໂມ.
ຫຼາຍຄັກເນາະ ຫຼາຍ ຫຼາຍຄັກຫວາ.
ຄືບໍ່ເທລົງເບິດນີ້.
ເທທີ່ວ່າຫຍັງໃຫ້ເຈົ້າ?
ປາໝວກທັນເບິດນະນຸ.
ນີ້ ໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັນເດີ. ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ. ກິນຖ້າໃຜກໍຖ້າກິນກຸ້ງເຕັ້ນໄດ້ນີ້.
ເຮີ້ຍ ນ້ຳອະນຸ
ນະ ນ້ຳ ເອົາມາ ມາ ນ້ຳ.
ມັນມາສົມຫໍແລ້ວ.
ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຕອນ
ບໍ່ເອົາເພິ່ນວ່າ ບໍ່ເອົາກໍບໍ່ເອົາຕິວ່າ.
ໃຜບອກ?
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຄິດວ່າຂ້ອຍຖືມາແລ້ວເມື່ອຄືນນີ້ເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ເອົາມາຢູ່ໃນຫ້ອງ.
ເດີ ມາເດີ ເຂົ້າກິນນ້ຳກັນເດີ ກ້ອຍກຸ້ງ. ແກ່ຄາວ ແກ່ຄາວ.
ໂອ້ຍ ໄວ້ສົດບໍ່ນີ້? 2 ບາດເບິດເດ້ນີ້.
ເບິດນະ.
ໃຊ່ລະບ່ວງເຮົາ ບ່ວງບໍ່ມີບໍ່?
ນີ້ໃຫ້ລູກ.
ເອີ
ບ່ວງເຂົາຖືມາ ແຕ່ເຂົາໄປຫວ່ານລົງໃສ.
ອັນນີ້ໃບຢ່າງນີ້
ມາກິນກ່ອນແມ່ພໍ່.
ເອີ ປິດ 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 ປິດ.
ກິນ
ໄມ່ເປັນ ພີ່ກິນໄມ່ເປັນແບບນັ້ນ.
ນີ້ແຫຼະ ລົດ.
ດຽວ ດຽວ ດຽວ
ມາກິນກ່ອນ ຄ່ອຍ
ປາຕົວໜຶ່ງເດີ ຫາມາຫາ.
ນັ້ນດຽວ ດຽວ.
ໝູນະປາຫະ.
ລູກມັນກິນບໍ່ເປັນແລ້ວນີ້.
ຂຶ້ນຫົວແຂງນີ້ຂຶ້ນ.
ພໍດີ.
ເອົາໃນຮອບໜ້າເຮົາມາຮອດນີ້ ເຮົາຊິໂທຫາພວກໂຕບັດນີ້. ເອົາ ມີຄົນຂັບລົດໄປແກ່ດຽວຈັ່ງເມືອຫ້ອງບັດນີ້.
ອອກມາ ອອກມາລັດເນາະ.
เออ หอม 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 หอม
อาทิตย์หน้าพอกันอีก
แม่ หนูพาแม่
นี่หั่นเด้ ภูมินี่หั่น ทั้งลุ่มก็หลายกุ้ง แถวภาษานี่หั่นหลายกุ้ง
บ่ น้ำมันสะอาดกูบ่เข้าไปหันแล้ว
มันไหลอยู่ มันไหลอยู่ คลองน้ำบ่ไหล เฮาคลองน้ำตายเนาะ น้ำเสีย คันเลย คลองมันคันนะคลอง
คลองปลาแก่ตายมันตาย น้ำตาย น้ำตาย
บ่ เขากระโดดมาอีกบ่
เขาเคาะประตูอยู่ต่ำๆ เอา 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 เอา
ว่าเห็ด
ไปอีกแล้ว
เฮ็ดหมู่แหละบ่รับผิดชอบ
รับผิดชอบอิหยัง ผู้บ่ได้เฮ็ดเจ้า
โอ้ย อย่าอ้อแอกัน
นั่งขาย
บ่าวบ่
ขายยอดกอกยังบ่ได้เบิดผักน่ะ
นี่ผัก ผักคมๆ นี่
บ่ไหม้ ปลาบูบ่ไหม้สุกแล้วบ่นี่
ฮะ
ปลาบูบ่ไหม้สุกแล้วมั้งนี่
ปลาบูข่อย
ปลาบูเขาไหม้เออ
ปลาบูข่อย
ว่า
มีแต่ผู้อยากปลาบูเนาะ
อ๋อ มันก็
ผู้ใดอยากได้ปลาบูไปเอาน้องลัง ลังห้องค่ะ
ตะกี้ข่อยได้บักหลาย
นู่นลงตั้งแต่ข่อยมา
เดี๋ยวที่หน้าปล่อย
ปลาบูปลาดุกอะ
ผมนั่น ไอ้หมูผม
ปลาน่ะปลาดุก
อาทิตย์ก่อนนะเนาะ อาทิตย์ก่อนนะ ป้าโธ่
ไม่ค่อยตีเลยเนาะ
ได้บักหลาย หมู่ข่อยบ่กินปลาบูน้อย ตัวจำเคนจำเคนได้มา กิน โฆษณาปล่อยหลังบ้าน
บรรยากาศ บรรยากาศ
มีพี่เพชรด้วย
เอามาหยัง ปล่อย
เบิ่งหันไปต้นนี้หั่นแหละ
นักใจบุญเขา
อย่าไปเบิ่งมัน แต่ว่าหักคอไปก่อน
บ่เบิ่งหมู่ก็บ่กินนั่นแหละ
มันอร่อยไหม
บางเทื่อ
ตลาดเขายังสิซื้อ
สูตรนะ เฮาไปเอาปลาซิวมา ได้เครื่องซ้ำยำเทถิ่ม บ่เอา เอาให้เขาคนอื่นเขา ข่อยบ่กินปลาน้อย เอามาหยังว่าซะ ลาบเออ บ่อยากไปหาปลาซ้ำ
บ่ได้ซ้ำเซาให้ไปจักมือนะ
ปีตรงเมื่อบ้านครับ อนุโมเตามาอนุเตาเนาะ ผมกินก้อยกุ้ง นี่แต่ปลาซิว ทั้งสีหนึ่ง
ทั้งสีน่ะ
เมื่อไปเสียตู้มาเตา
ที่นี่มันถูกอันนี้ฮะ
ทิมซะมันเฮ็ดปลาแดกกับเขาเฮ็ดบ่เป็น
ขี้คร้านเลือก มีไผ บ่แม่นมีไผซ้ำเซาบ่ซ้ำ เขาขี้คร้าน เขาบอกถ้าเอามา มาเป็นโตแล้วก็ซาวปลาแดกลงโลด อย่าเอามาขยุขยะ
ของเขามาแก่แล้ว
เขาเจ้า
ขาวจั๊วะอยู่นี่
มันหล่อนนำเลยเว้ย
เอาลงต่ำๆ ลง
คนกินเป็นลูกเฮานั่งเบิ่ง มันทำไม
กินได้หล่อน
ของแท้ไม่หล่อน
มันใหม่นะ
กินก็อิ่มแล้วเนาะ
เนี่ยก็ยังหากินขัง
เอากินน้ำล้างแล้วเขาอิ่มก็ดี มันกรอบหวานๆนะกุ้งดิบ
เออ ทางนี้
สุกแล้วตัวนี้
บู
ตัวนี้นำ
เออ
แล้วอุ้ยเบ้ยมันกินก้อยกุ้งอุ้ย
เออ เออ บรรยากาศของเขากินน้ำ
เราหายอีกแล้ว
หายแน่เนาะ
นวด
เข้าไปนอนแล้ววะ
เนี่ยแม่กอมเนาะ จอง จากนอน
มาในหัวมา
กินน้ำเลย กินน้ำเลย
เข้ามา เข้ามา มา
เอา เอาก่อนเลย เอา เสียไว้ให้ก่อนเลย
กินไม่เป็นเอามา
เนาะ
นี่นำข่อยนะ
รีบใส่เจ้านี่
เอา
เอา
อันนี้มา
หาปลา
แม่ให้มา ต่อไปปลานี่
ถามหาปลาบ่แม่นบ่
บ่ เอาตัวนี้ อยากไปอยาก
หั่นแหละ ตอนหาเอาตัวนั้น ตัวไปในพาติบข้าวหั่น หยิบมาเด้อ
เอาไม่รอด
เอาปุ๋ยมันบ่กินนะฮะ
หยิบหา <laughs> จิงตามึง
หยอก หยอก หยอก
ร้อนนะ
หยอกบ่ได้ ได้บ่คือนะว่าเลยเนาะ
ผักกระโดนนะเนาะ ไอ้กำลังยอด ยอด ถ้าว่าเอา เขาจะเอาผักกระโดนนะ อ้าว ว้าว ว้าว ว่ะ
ตอนนี้เคาะรถอยู่
เคาะต่ำ ต่ำ ต่ำ ต่ำ
เอามาแล้ว เอามาแล้ว ก็เลย
สาวเคาะรถ เอื้อยสั่งบ่เอามีแล้ววะ
อ้าว เอาแบ่งเอาบาดปาก
คือจังบักลายเมื่อคืนก็เอากินมา
มาที่ล่ะ
โอ้
ลง มาแต่งกินเบิดเลยนะ
เอาไปจี้
ว่ากินข้าวแล้วหมด ติดรถถ่ายทั้งเทิงมาเตาเนาะ ลืมบ่ตี้บ่นี่ ได้ห้าคำหกคำมั้ง กินท้องไว้
จี ย่างมึงสิจี
เอาข้าวไหม
ย่างกับจีเหมือนกัน
เฮ้ย ผักข้าวทองไหมอนุ
ผักข้าวทองเอามาอยู่บ่
เอามา เอา
มา มา
ถุง ถุง เอามา
เอา ปิด ปิด ปิด
พอดีผักเดี๋ยวเอามา
เอามา นี่ผล
เอามาเบิด
เอาเลยบ่ เอา ยังอยู่นะ
เบิดเท่านี้แหละ เขาแบ่งมาเบิดเท่านี้
ผักอะไร
หนูกินไม่เป็นหรอกลูก ไม่ต้องถามว่าผักอะไร
ใช้เขาเถอะ
นี่แหละ อยู่นำกันนี่ มันมีเท่านี้
เมียถอนพันธุ์คุณถิ่มเมียบ่กินเมียคิว
มีแต่มะเขือเทศแล้วอะ ครับ ไอ้นี่นะนี่ นกไส้นี่
เอามา ผักอันนั้น ผักอันนั้น
มา
ไอ้นี่นะ
กินเลยเบิดนะ
เอา เอา
เออ
ผักเออ
จะอมขา กินในเบิดนี่ก็ได้
จะอมก็กินแท้เพื่อนแหละ
ว่าปลาขี้
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ โอ้
แล้วของในอันนั้นน่ะ อย่าเถียงผู้ใหญ่ จีเอาโลดนะ
อันนั้นปลาดิบ ปลาสุก อันนั้นดอก มันกินได้กุ้งดิบ
แก้ค่อยสิ
จะหน่อยผิดเด้อ
จะให้ไว้ตา
พอนึกว่าพาหมู่เจ้าพากันไปตลาด ว่าให้รจนาขับรถไป ไปตลาดหั่น
ตลาดวันอาทิตย์
เออ ตลาด
ตลาดวันอาทิตย์นี่
ทางตรงขี่รถไปเลย นั่นนี่ แล้วก็ทางตรง
ถนนใหญ่
เออ ใส่เกียร์หนึ่งไปเลย จอดไปเลย
เขาถนนใหญ่ก็ต้องจูงมาดิ ต้องยุ โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าเท่านั้นทุกปาล์มเลยใช่ไหม คอยสายขั้วสายขั้วสุดไปสุดมา
เบิ่งเขาขับอยู่อ่ะ ขับได้
จังมือว่าสิจอด ไอ้ขับออกมา มาป้าไอ้ลุงอีทนะฮะ ไอ้แล่นขึ้นแล่นลงนะฮะ ตามพวกรีบเฒ่าแก่จักบาทเนี่ย
ใครดอกเล็ก เล็กสดกับเล็กสด
พวงมาลัยตรงให้เขา
เออ กันแล้วแต่ว่า
ที่จะบอกให้
เออ
โอ้ย
ลูกเจได้ ลูกเฒ่าแก่ยังขับเป็นเนาะ ลูกเฒ่าแก่
ขัดกับเบรก ขัดกับคันเร่งก่อน
ที่จริงหมูแดงก็มีเด้ หมูแดงนี่ นี่ทางใหญ่อยู่
ได้ เป็นตากินอยู่บ่ ไผปัจจุบันอยู่บ่ ขาดแต่ผักเนาะ ผักอยู่ห้องเขาว่า ยกมา ยกมา มึงไผอยากยกมา
แตงมันนี่เนี่ย แตงก็ได้แล้ว
เอาเก็บมาทุกอย่าง ขาดยอดกอกมา
มากินข้าวป่าเนาะ ต้องเป็นแบบนี้
ผักบุ้งเยอะมากเลยลูก ผักเกษตร
เออ เต็มอยู่ฮะ
ยอดมันมีผักบุ้ง
เอาปุ้ยไปเอาน้องไงปุ้ย แล้วสิมากินกุ้งเหรอ
งาม
มาเอาให้มาเอาแล้วเนี่ย มันนอนหรอก
มา
มันอยากนอน มันบ่ได้
เบิ่งเอานี่ พ่อใหญ่นี่แพงเมียขนาดนี้
นี่แหละเนาะ มันรับนี่มันหน่อย
เอา
เห็นบ่ โอ้ ปลาใหญ่เอาให้เมีย
ปลาน้อยเหรอ
ปลาน้อยนี่เอากินเอง ฮะ
บัดนี่
อยู่ไสก็มีเนาะ
บ่ไก่บ่ ฟาร์มไก่ดิ
บ่สาว
หาไก่เนี่ย
ได้เอาปลาสิงโตอันนั้น บักหินคือขาวอันนั้นเด้อ ขาวขี้ออกเด้อ
ได้เลยบ่
เออ บรรยากาศข้าวกินน้ำช่วงบ่าย บรรยากาศประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ้าว ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
ยังเต็มไฟอยู่
ขอบคุณครับ